สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยปิดไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะปิดไปแบบยืนเหนือ 1,400 อยู่นะคะ
ครับ ก็มีจังหวะลงไปทดสอบนะครับ แล้วผมเชื่อว่ามี
ค่ะ
นักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเป็นลักษณะเข้าไป bet ซื้อที่ระดับ 1,400 จุดนะครับต่อช่วงท้ายตลาดก็เลยมีภาพของการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมา โดยเฉพาะตัวที่ลงหนักๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการซื้อกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ครับพี่ม่อน ผมมองว่าแม้ว่าจะลงไปทดสอบแล้ว
ค่ะ
rebound ขึ้นมา แต่ก็ยัง ไม่ปลอดภัยนะ
ค่ะ
ครับ ยังไม่ปลอดภัยนะ ก็คือมองว่า ถ้ายังไม่พ้น 1415 นะครับ ก็ถือว่ายังเสี่ยงอยู่
อืม
นะฮะ 1415 นะครับ มองเป็นแนวต้านสำคัญที่ถ้ายืนเหนือได้เนี่ย ก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่ง ถ้ายืนเหนือไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ยังเสี่ยงอยู่นะครับ ก็แนวรับ 1,400 จุด พรุ่งนี้น่าจะยังคงต้องทำงานต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ 1,400 จุดนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้า 1,400 จุดรับไม่อยู่จริงๆเนี่ย ผมแนะนำ wait and see นะครับ ไปรอนะฮะ อาจจะรอที่บริเวณ 1,380 จุด ซึ่งใกล้เคียงกับจุด
ค่ะ
bottom เดิมเขาที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
อือฮะ
ก็อันนี้สำหรับหุ้นที่อาจจะรอนะฮะ รอที่บริเวณตรงนั้นนะครับ ก็เอาเป็นหุ้นพื้นฐานที่มองว่าถ้า ตลาดดีดกลับน่าจะกลับมาก่อนนะครับ ตัวแรกเลยคือตัวปูนใหญ่นะฮะ SCC
SCC ลงหนักเลยเนาะ
ฮะ ก็ตอนนี้ลงก็จริงนะครับ แต่วันนี้สู้กลับขึ้นมานะครับ วันนี้ปิดบวกนะครับ ปิดบวกประมาณ น่าจะ2ช่อง นะครับ
ค่ะ
ก็งบพรุ่งนี้งบออกนะครับ น่าจะออกมาค่อนข้าง outperform นะครับ ออกมาดีนะครับ ก็คือสิ่งที่ตลาดกลัวกันว่างบของ real sector จะออกมาไม่ดีตาม banking sector เนี่ย ผมเชื่อว่าตัวปูนใหญ่ก็น่าจะเรียก sentiment กลับมา
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเท่าที่ preview กันล่วงหน้าเนี่ย ออกมาก็น่าโตประมาณ 20% year on year นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเรียกศรัทธากลับมาได้นะครับสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจไทย นะครับ แล้วก็สำหรับตัวปูนใหญ่ทยอยสะสมนะครับ แนวรับสำคัญ 500 บาทไม่ควรหลุดนะครับ 500 บาทไม่ควรหลุดนะครับ ในส่วนของแนวต้านมองไว้ที่ 520 นะครับ นิดนึงสั้นๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าลงมา ทยอยสะสมนะครับ ถ้า SET Index มีจังหวะที่ประมาณ 1,400 จุด หรือหลุด 1,400 จุดลงมานะครับ ตัวนี้ผมมองว่าน่าสะสมคือตัวบ้านปู
ค่ะ
นะฮะ บ้านปู
แหม <laughs> มิ้ง
ครับ
สะสมตลอดเลยนะบ้านปูพี่จำได้แล้วล่ะ
นะ เพราะบ้านปูเนี่ยงบไตรมาส 2 เฉยๆนะฮะที่ไปคุยมานะครับ
ค่ะ
เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเด่น แต่ตัวเด่นเนี่ยจะอยู่ที่ไตรมาส 3 ซึ่งตอนนี้งบที่มันลงมาที่ราคาหุ้นมันไหลลงมาเรื่อยๆเนี่ยเพราะงบไตรมาส 2 มันไม่ค่อยดี
อืม
นะครับ มันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะท้อนเรื่องของงบไม่ค่อยดีไปละ ไม่ได้เด่นมากไปแล้วนะฮะ ไตรมาส 3 เนี่ยก็ค่อนข้าง confirm นะครับว่าถ่านหินไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าโรงไฟฟ้าหงสาเข้ามาแล้วนะครับ ไตรมาส 4 เดือนพฤศจิกเข้าเฟสที่ 2 เดือนมีนาปีหน้าเข้าเฟสที่ 3 เพราะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้ก็จะเป็นแบบไตรมาสต่อไตรมาสโดยไม่ต้องสนราคาถ่านหินมากนัก นะครับสำหรับตัวบ้านปู เพราะนั้นเนี่ย คนรอนะครับอาจจะรองบออกแล้วเข้านะครับ หรือรอจังหวะที่ SET Index หลุด 1,400 ลงไปแล้วเริ่มหาจุด rebound ได้ที่บริเวณ low 1375 1380 นะครับ ก็จะมองตัวบ้านปูเอาไว้นิดนึง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อไว้นะครับก็ผมมองว่าเป็นตัวที่ลงลึกเหมือนกันแล้วก็น่าจะ bet ซื้อก็คือตัวสามารถ
ค่ะอ๋อสามารถเนาะ
นะครับ สามารถลงลึกเหมือนกัน
ลงหนักเลย
นะครับลงลึกเหมือนกันก็สาเหตุที่ลงเนี่ยก็คืองบไตรมาส 1 2เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าไม่ดี นะครับโดยไตรมาส 2เนี่ย preview กันคาดว่าจะลงทั้ง Q on Q year on year เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเชื่อว่าไตรมาส 2ก็น่าจะเป็น bottom นะไตรมาส 3ก็น่าจะเริ่มมีอะไรที่ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงดิจิทัล
ค่ะ
นะฮะกระทรวงใหม่นะครับที่จะจัดตั้งในเดือนกันยานะครับก็น่าจะเป็นภาพของการเดินหน้างบลงทุนพวกโครงการ โทรคมนาคม นะฮะตัวสามารถกับเซมเทลก็น่าจะได้ประโยชน์นะฮะถ้าเกิดว่ามีกระทรวงนี้แล้วเดินหน้าลงทุนต่อจริงๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือมัน freeze กันหมดเลย นะไม่มีงบลงทุนภาคส่วนนั้นมาเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้ตัวแซมเทลไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้ามีงบลงทุนมาตัวแซมเทลก็น่าจะกลับมาดีขึ้นแล้วก็ดึงตัวสามารถได้นะครับในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าชีวมวลสามารถน่าจะเข้าประมูลรอบนี้ด้วยนะครับอาจจะไม่ได้มีนัยยะมากนักแต่ก็น่าจะเป็น sentiment บวกแล้วก็โรงไฟฟ้าถ่านหินก็น่าจะเซ็น MOU กับกฟผ.ในช่วงปลายปี นะครับอันนั้นเป็นถ่านหิน 2,000 เมกะวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัวสามารถเนี่ย อาจจะนะครับถ้านักลงทุนรอนะฮะก็คือรองบออกนะครับแล้วก็เริ่มเข้าซื้อหรือบางคนอาจจะรออย่างที่บอกนะครับรอ SET Index หลุด 1,400 จุดลงไปที่แนวรับหลัก 1380 นะครับก็อาจจะรอสะสมหุ้นสามารถเช่นเดียวกันกับตัวบ้านปูนะครับ
ค่ะ อ่ะก็รอตลาดตรงบริเวณนั้นใช่ไหมคะ
ครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ไม่สามารถยืนเหนือ 1415 ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีแรงสู้จริงๆก็รอเลยนะครับแต่ถ้ามีแรงสู้อาจจะ
อืมๆ ค่ะ
bet ซื้อเก็งกำไรนะครับ
ๆค่ะๆอืม 3ตัวหลักเนาะ
สำหรับตัวหลักๆครับ
อืมๆได้ๆ
เพราะว่าผมเชื่อว่าสถาบันที่ขายมาเนี่ยก็ตัวกลุ่มนี้โดนขายออกมาพักนึงละ
ค่ะ
แรงขายน่าจะเริ่มซาแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ย
อืม
ตัวใหญ่ๆหลักๆที่เป็นลักษณะ blue chip เนี่ยเริ่มหยุดลงแต่ว่าตัวที่ลงหนักเนี่ยจะเป็นหุ้น
ค่ะ
medium to small cap
อืม
นะถ้าสังเกตเห็นนะครับก็เหมือนกับไล่การขายมาเรื่อยๆละหลังจากขายตัวแบงก์
ค่ะ
ขายตัวใหญ่นะครับ blue chip ไล่ลงมาวันนี้ขายตัวเล็กนะครับและน่าจะเริ่มซาลงสำหรับแรงขาย
ค่ะ อืม
นะครับ
อา หมดแล้วนะ
ครับ
ค่ะมิ้น
ครับพี่ม่อน
<laughs> แผ่วแผ่วหมดแรงเลยนะเสียงมิ้งเนี่ยหมดแรงข้าวต้มเลยนะ
<laughs> ดูตลาดวันนี้ใครยังดีใจอยู่ก็คงแปลกครับพี่ม่อน
อ๋อค่ะค่ะอาๆตลาดมันเนาะ
อ๋อแล้ว
ยังอ่อนไหวอยู่
ครับ ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นรายละเอียดของ